สวัสดีค่ะ พบกับกิฟต์นะคะ วันนี้ทาง GRID Solution ค่ะ แป้ง cushion ที่สาวๆ คุ้นเคยกันดี จะมาอัปเดตสิ่งดีๆในปี สองพันสิบแปด นี้ค่ะ นั่นก็คือทางเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มาเป็นตัวช่วยความสวยให้กับสาวๆ ค่ะ เริ่มจากริมฝีปากที่สวยกันเลยค่ะ นี่ก็คือ เอ็ม แอล บี บี Collection Ultra Matte Lip ทั้ง ห้า สีนะคะ สีสวยแซ่บทั้งนั้นเลยค่ะ หรือสาวๆ คนไหนนะคะ ชอบลิปสติกแบบแท่งค่ะ ก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ คือ Mini Matte Lip สี่สีนะคะ นอกจากสีสวยติดทนนานแล้วนะคะ ยังไม่ตกร่องอีกด้วย สำหรับตอนนี้นะคะ สีที่กิฟทาอยู่นะคะ นั่นก็คือ Ultra Matte Lip สีโปรดค่ะ คือสีเบอร์หนึ่ง ชื่อสี Mocha Sand ค่ะ นอกจากริมฝีปากสวยแล้วนะคะ อย่าลืมดวงตาของเราค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่คือ Waterproof Magic Eyeliner ค่ะ เขียนง่ายเส้นคมชัดกันน้ำให้สาวๆนะคะ มีดวงตาที่สวยกริบกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นกันไปเลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับสาวๆที่รักการแต่งหน้า ก็คือการบำรุงผิวตามแบบฉบับสาวเกาหลีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทาง GRID ของเรามี สอง สูตรด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ GRID Mask สูตร Rose Centella Brightening และ GRID Mask สูตร Charcoal Collagen Detox ค่ะ เอาละค่ะ เราแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ไปถึง สาม รายการกันแล้วนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ Best Seller ของเราค่ะ แป้ง GRID Cushion ค่ะ ยังคงมีมาให้สาวๆเลือกใช้เพื่อผิวเรียบเนียนสวยเหมือนเดิมค่ะ อ่ายังไม่หมดนะคะ บอสกระซิบมาไกลจากเกาหลีค่ะ ว่างานเปิดตัวรอบนี้มีเซอร์ไพรส์สาวก GRID แน่นอนค่ะ ในงาน Grand Opening วันที่ หนึ่งถึงห้า มีนาคมนี้นะคะ ซื้อ GRID Cushion หนึ่ง ชิ้นนะคะ รับเซตนี้ฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง ชุดมูลค่า แปดร้อย บาท เป็น Limited Edition Lip and Eye Mini Set นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในเซตนี้มีอะไรบ้าง เปิดมานะคะก็จะได้ Mini Matte Lipstick สอง แท่งค่ะ สีสวยมากๆกันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะได้ Waterproof Gel Liner นะคะ แล้วก็ Skinny Brow Para Mascara คิ้วค่ะ สาวๆ คนไหนได้ไปนะคะ สวยครบจบในเซตเดียวกันเลยค่ะ ท้ายสุดแล้วค่ะ ขอฝากแบรนด์น้องใหม่ค่ะ Just Makeup Oil Catch Matte Cushion ปกปิดบางเบาคุมมันมีสารกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ที่สำคัญนะคะ ราคาเบามากค่ะ เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆ สามารถติดตามเราได้ตามช่องทางนี้นะคะ และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้เป็นต้นไป ก่อนซื้อสินค้ามองหาลิขสิทธิ์สติกเกอร์ของแท้แบบนี้ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ มีของแจกมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับวันนี้ขอตัวไปลองของใหม่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ